ชื่อเสียงของภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆ ที่นักท่องเที่ยวมักไปเยือน ด้วยทิวทัศน์ของแปลงผักนับหมื่นไร่ ซึ่งเป็นผลมาจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปี ทำให้ภูทับเบิกขึ้นชื่อในฐานะแหล่งปลูกพืชผักที่ใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศไทย เพื่อสร้างจุดเด่นให้แก่พืชผักและผลผลิตของตนเอง เกษตรกรในพื้นที่ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าม้งได้รวมตัวกันและจัดตั้งเป็นสหกรณ์ผักปลอดภัยภูทับเบิกจำกัดขึ้นดำเนินการรวบรวมผลผลิตผักของสมาชิกไปจำหน่ายภายใต้แบรนด์ยี่ห้อภูทับเบิก โดยเน้นถึงความปลอดภัยต่อผู้บริโภคเป็นหลัก และสามารถเชื่อมโยงตลาดกับภาคเอกชนในลักษณะตลาดนำการผลิต โดยส่งผลผลิตผักให้ท็อปไทยแลนด์ในเครือเซ็นทรัลรีเทลเดือนละ 16 ตัน ซึ่งล่าสุดทางสหกรณ์ได้ส่งเสริมให้สมาชิกนำลูกฟักแม้วหรือมะระหวานขึ้นทะเบียนตามมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือ GAP ร่วมกับกรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อให้ผลผลิตเป็นที่ยอมรับของตลาด ทั้งยังช่วยยกระดับราคาผลผลิตให้แก่สมาชิกอีกด้วย
ตั้งแต่เริ่มปลูกมาก็ใช้เวลาประมาณ90 วัน 90 วันก็ เริ่มได้เก็บ ก็สหกรณ์มีออเดอร์มาให้ผมมาเก็บ ผมก็เก็บตามที่ ของที่มีคุณภาพเหมือนกับรุ่นนี้ครับสายนี้ฮะ ผิวต้องดีไม่มีแมงจอแล้วก็ ลูกมันสวยครับก็ส่งให้สหกรณ์ก็มีรายได้มา เลี้ยงครอบครัว
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับจะทำการส่งเสริมให้สมาชิก พร้อมกับตัวสหกรณ์เนี่ยทำการผลิตแบบครบวงจรก็คือตั้งแต่ต้นทางนี่ก็คือสมาชิกทำการเพาะปลูกได้มาตรฐานในระบบของ GAP หลังจากนั้นก็สู่กลางทางก็คือสหกรณ์เนี่ยจะเป็นผู้รวบรวมผลผลิตจากสมาชิก จากนั้นสหกรณ์เนี่ยเป็นผู้หาตลาด ก็เป็นอันว่าก็คือสมาชิกที่ผลิตออกมาตามคุณภาพได้มาตรฐานสหกรณ์ก็หาตลาดให้กับสมาชิกได้ตามจำนวนที่สมาชิกผลิตทำให้ได้ราคาที่ดีขึ้นครับ
จำนวนสมาชิกของสหกรณ์ผักปลอดภัยภูทับเบิกครับมีประมาณ 93 รายนะครับ 93 รายแล้วก็จำนวนพื้นที่การเพาะปลูกก็ประมาณ 460 กว่าไร่ ผลผลิตโดยรวมก็ประมาณต่อปีนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าตันครับและแนวทางการประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิกคือเราก็ต้องให้ความรู้แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยของผักต่างๆ ให้ได้มาตรฐานของGAP แล้วก็ความปลอดภัยของมาตรฐานที่ทางภาครัฐได้ส่งเสริมว่าเป็นประเทศไทยจะเป็นครัวโลกนะครับ